สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ วันนี้น้องหลาวเงินจะมาพูดถึง พูดถึงวะไม่ใช่นะคะ วันนี้จะมา <laughs> ตอนนี้อยู่ในห้องนะคะ อยู่ในห้องน้องหลาวเงินเลยPFC นี่คือแบบ โชคดีนะคะ ที่ได้เห็นแบบ ในห้องน้องหลาวเงินนะคะ วันนี้น้องหลาวเงินสั่งของจาก ก็สั่งของแหละ สั่งของจากจีนอ่ะ มันเป็นของออนไลน์นะคะ สั่งออนไลน์จากจีน แล้วตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ จะเป็นอะไรไป <laughs> จะเป็นอะไรไปได้นะคะ คือวันนี้อ่ะน้องในห้องน้องหลาวเงินนะคือสีมันแบบ ดูสีมัน สีขาวกลายเหมือน มันถลอกแล้วมันสีมัน ไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วแล้วก็บอกคุณพ่อว่าอยากทาสีห้องใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าทาสีห้องใหม่น้องหลาวก็ต้องเก็บแบบว่า เก็บโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยออกไปให้หมดเอา ถึงไม่ออกก็แบบมันต้องย้ายอ่ะ มันต้องย้ายที่แล้วเราต้องแบบเราทาสีนะคะ มันเลยแบบ ของเยอะนิดนึง มันขนออกยากอ่ะ น้องหลาวก็เลยอ่ะ งั้นไม่ทาดีกว่า ไม่ทาดีกว่านะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ทาแล้วก็สั่ง <laughs> ของออนไลน์จากจีนมาเพื่อที่จะมาแต่งห้องนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งห้อง น้องหลาวเงินนะคะ เพราะว่ายังไม่มีห้องที่แบบสวยๆเหมือนคนอื่นเลย <laughs> ไม่ได้แบบอย่าสวยๆเหมือนคนอื่นหรอก สีมันถลอกก็เลยต้องปรับปรุงนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่อะไรหรอ ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่แบบ สิ้นเปลืองหรือเปล่าแบบ ไม่ใช่ มันยังไงเราไม่ได้แบบสิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าสีในห้องน้องหลาวเงินอะมันถลอกหมดแล้ว มันสีมัน จางไปหมดแล้วอะมันต้องแบบทาสีใหม่แล้วนะคะ มันไม่ค่อยสวยแล้ว ก็เลย วันนี้ก็เลย จะมาแต่งห้องใหม่ แต่งแบบปรับสีใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง รอดู แล้วก็วันนี้ที่น้องหลาวเงินบอกว่าสั่งของออนไลน์มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหลัง โอ้ my god ใหญ่เป็นเริ่มเลยดู อันนี้นะคะ นี่ มัน น้องหลาวเงินสั่งอันนี้มา มัน ก็คือจะไม่ทาสีห้องแล้วไง แล้วเราก็เลยจะซื้อ ไอ้ที่ติดเอาอะมันเป็นสติกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์ใช่เหรอสติกเกอร์ เขาเรียกยังไงอะมันเหมือน ผนังอะแล้วก็เราจะมาติด ที่ <laughs> ผนังห้องเขาเรียกผนังหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ หรือไม่ใช่ ไม่รู้ ก็คือเราจะมาเอาซื้อนี่มาติดเอานะคะ นี่ แค่ได้แบบนี้เลย ซื้อแบบนี้มาติดเอานะคะ สั่งออนไลน์เอา ก็คือได้แบบที่คิดอยู่นะ สวยสวยอยู่แบบ เอาสีขาวมาเพราะน้องหลาวชอบสีขาว เป็นคนที่ชอบสีขาว ไม่รู้เป็นไรไม่น้องหลาวเป็นไรไม่รู้แบบเห็นเหมือนถ้าจะซื้อเสื้อผ้าใช่ไหม แล้วเพื่อน มาให้ดูว่าสีนี้สีนี้สีนี้มันมีสีนี้สีนี้สีนี้ มีสีขาวไหมมีเอาสีขาวอะไรเงี้ย คือไม่ต้องดูแล้ว ไม่ต้องดูแบบไม่ต้อง ดู ดูสีแล้ว แค่ถามว่ามีสีขาวไหม มีก็คือเอานะคะ <sighs> ตอนนี้ก็คือยังจะแบบจะติดห้องสีขาวอีกนะคะจะติดเป็นสีขาวอีก แต่ไม่ได้เป็นสีขาวหมดเลยนะคะข้างหลังจะแต่งเป็น สลับสีนะคะอ้าว อุ้ยทำไมมีสีเดียว นี่อีกสีนึง สั่งมาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ เนี่ย ที่จะเป็นสีม่วง สีม่วงทำให้หน้าดำไปปะใส่ไหมหน้าใสไหม <laughs> ไม่รู้ สั่งสีม่วงกับสีขาวมานะคะ แล้วก็จะติดสลับกัน อันนี้ <coughs> ลองติดดูนะคะน้องหลาวเงินติดลองติดดูแต่ว่าพลาดนะคะ ติดไม่เป็นค่ะ แล้วก็มันก็เลยแบบ พังแล้ว วันนี้ก็ต้องมาติดคนเดียวเองนะคะ ไม่มีคนช่วย วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ คุณแม่ก็ไม่อยู่ คุณพ่อก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยน้องหลาวเงินอยู่บ้านคนเดียวแล้วตอนนี้ ก็เลยจะมาติดห้องคนเดียว แต่งคนเดียว คืออันเนี้ยแผ่นเนี้ยน้องหลาวเงินสั่งมาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สีม่วง25สีขาว25แผ่นนะคะ ก็จะประมาณ50แผ่น แล้วก็ ทั้งหมดอ่ะมันรวมๆกันน้องหลาวเงินไม่รู้นะว่า เขาตอนแรกที่สั่งอ่ะเขาบอกว่า10แผ่นอ่ะประมาณ30หยวนนะคะ30หยวน มันก็ต้องบวกแบบ ค่ารถอีกนะคะ มันบวกค่ารถไปอีก มัน น้องเหลาก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มัน ค่ารถมันไปเท่าไหร่ เพราะว่าของที่น้องเหลาสั่งอ่ะ ตอนนั้นมันไม่มีของเยอะนะคะ ของที่เขาจะส่งมามันไม่มีเยอะ มันก็เลยต้องออกค่ารถ เยอะหน่อย แล้วก็สั่งอันนี้มาด้วย เนี่ย อึ๊บ นี่ อันนี้ ผ้าเนี้ยน้องเราไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรอะคือน้องเราจะมา ใส่ไว้ที่ประตูหน้าต่างประตูหน้าต่างแหละ เอาใส่ที่ประตูหน้าต่างเพราะว่าเวลา <laughs> น้องหลาวเงินเป็นคนที่เล่น TikTok เป็น <laughs> คนเล่น TikTok นะคะ ก็เลยแบบว่า ซื้อนี่มา ก็คืออยากได้นั่นแหละ จะเอามาแบบใส่ที่ประตูหน้าต่าง มันดูดี มันสวยนะ มันแบบหลายรูปแบบดี แต่อันนี้สั่งผ้านี่มาประมาณ3อันนะคะ3อันแล้วเขาแถมอะไรอะ เขาไม่เรียกแถมมันเหมือนมันมากับผ้านี้อยู่แล้วอะเนี่ย ไฟ มันจะเป็นไฟนะ แล้วก็มันก็แถมนี้มาแล้วก็แถมว่าอันนี้มีอันนี้แล้วก็อันผ้านี้นะคะ สั่งมา3อันผ้ามาสั่งมา3อันทั้งน้องหลาวเงินเนี่ย สั่งมาทีเดียวเลย สั่งมาทีเดียวไม่ต้องสั่งแบบหลายรอบนะคะ แล้วก็ไม่ต้อง หมดค่ารถอีก เยอะ ใช่ แล้วก็สั่งนี่มา อันนี้กับผ้านี้ประมาณทั้งหมด300หยวนนะคะ300หยวน 2ชิ้นนี้ <laughs> หมดเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อห้องนะ ทำเพื่อห้อง <laughs> ทำให้ห้องตัวเองสวย เปิดประตูมาแบบเห็นห้องนอนสวยๆก็จะแบบหลับสบายหน่อย แต่ถ้าแบบห้องนอน เปิดมาแล้วแบบห้องนอน ไม่ เหมือนมันถ้าสมมติเปิดห้องนอนมาห้องนอนที่แบบมันรกหรือว่ามัน ไม่ค่อยสวยเลยไม่ค่อยสบายตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ไม่สบายใจไปอีก แต่ถ้าแบบเปิดประตูห้องมาแล้วห้องมันสวยเรียบร้อยแบบเนี้ย มันก็จะแบบสบายใจไปเองนะนอนหลับสบายนะ <laughs> หรือเปล่าน้องหลังคิดแบบนั้นนะคะน้องหลังเป็นคนคิดแบบนั้น แต่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า300อันนี้ซื้อมาหมด300หยวนแผ่นนี้50อันแล้วก็ผ้านี้3อัน300หยวนตีเงินไทยก็ประมาณ1,500นะคะ1,500 บาท ทุกคนว่าไงคะ น้องหลังมันสิ้นเปลืองไหมเนาะสิ้นเปลืองไหมเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าสิ้นเปลืองไหมแต่ว่า จะติดห้องตัวเองให้สวยนะ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยนะคะ ไม่แพง10แผ่นแล้ว10แผ่น30หยวนก็ โอเคอยู่ไม่แพงเท่าไหร่นะไม่แพงเท่าไหร่นะ <laughs> ก็คืออยากได้เนาะแพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อแหละ ถ้าคนมันอยากได้ตอนนี้เราจะลอกแล้วก็ไปติด ผนังเรานะคะโอเคค่ะเริ่มภารกิจกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวมันจะ เย็น <laughs> เดี๋ยวไม่เสร็จนะคะ คืนนี้เดี๋ยวไม่ได้นอน เพราะว่าต้องติดคนเดียวไม่มีใครช่วยนะคะใครใจดีมาช่วยน้องหลาวเงินติดห้องหน่อยค่ะ ไม่น่ามีคนช่วย โอเคเดี๋ยวน้องหลาวเงินจะติดด้านนี้ก่อน ทางนี้ทางแบบว่าหัวนอน ทางหัวนอนนะ ก็คือเมื่อกี้เอา มาปัด กวาด เอาอะไรอะ ไม้กวาดบ้านมากวาดไปแล้วนะคะ กวาดไปแล้วที่มันมีแบบว่า ยัง เหมือน แมลงมุมอะแมงมุม แมงมุมมัน มาอยู่ด้วยน้องหลาวมาอยู่กับน้องหลาวเงินนะคะมันก็เลยแบบเป็นบ้านของมัน ตอนนี้กวาดออกไปหมดแล้ว แล้วก็เราก็จะเริ่มติดกันเลยอ้าว รูปตก <laughs> รูปน้องหลาวเงินตกเลยดู สีมันนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยติดไปอันนี้ก็ออกก่อน <laughs> ดำมาก ดำแล้วก็ อ้วนมากน้องหลาวเงินอะตอนเด็กอะ ไม่รู้ทำไม มันต้องมีคนช่วยจับหรือเปล่านะ ติดคนเดียวรู้สึกว่ามันยากนิดนึง หรือว่าน้องหลาวติดผิดมันก็เลยแบบว่า ติดยากหรือเปล่าเนาะ โอเคเก่ง เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ได้ละ ไอที่ดู ติด ที่เริ่มติดแรกๆดู <laughs> ขาดไปหมดเลย ดูมันขาดไปแบบ1 2 3 4 4ห้องเลยนะคะ ตอนนี้ได้ละแผ่นแรก ได้แล้ว สวยมาก ต่อแผ่นที่สอง โอ้นี่จะสูงสูงแล้วจะต่อยังไง นี่ตอนนี้ก็คือติดทางนี้เสร็จแล้วนะคะ ดู เอาสีเดียวกันหมดเลย เมื่อกี้ มันสลับกันแล้วมันบอกมันแผ่นใหญ่เกินไปอ่ะ มันก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่า เอาสีเดียวกันหมดเลยนะคะ จะได้ไม่ตาลาย เสร็จแล้ว เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องแบบ มาทางนี้อีกฝั่งนึง ไม่รู้ว่าจะพอไหม น่าจะพออยู่ แต่ถ้า มันเหลือก็น่าจะแบบติดทางฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้คือแบบ กว้างมาก ไม่รู้ว่าจะพอไหม ทางนี้พออยู่แล้ว แต่ทางนี้ไม่น่าจะพอทั้งหมด อาจจะแบบได้แค่นิดเดียวนะคะ นี่เสร็จไปแล้วอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วทุกคน โอ้ เสร็จแล้วค่ะ ดู เห็นกันไหม ทางนี้สีขาวหมดเลย มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใส่สองด้านเลยนะคะ นี่ แท้ดำ เสร็จไปแล้ว เฮ้ย ข้างนี้ยังไม่ติดนะคะ พักก่อน ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ วันหลังค่อยมาติดใหม่ อันนี้ติดได้สองทางนี้ สองทางนี้แล้ว สีม่วง สีขาว มีแบบสอง เขาเรียกอะไรอะ สองด้านหรือเปล่า <laughs> ก็จะถ่ายก็ถ่ายทางนี้ เอ้า พอหันทางนี้ เอ้า สีม่วงเฉยเลย <laughs> นี่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือติดแน่นอยู่นะคะ ถึงแบบราคาไม่ได้อลังการมาก แต่ก็ยังแบบก็โอเคค่ะ ก็คือใช้ได้นะคะ ถึงมันจะไม่แบบใช้ได้นาน ก็โอเคค่ะ ผ้าก็คือยังไม่ ผ้าต้องติดใหม่ ผ้าต้องแบบใส่ใหม่นะคะ ไม่เท่ากัน <laughs> น้องหลาวเงินใส่ไม่เท่ากัน โอเคค่ะ งั้นน้องหลาวเงินก็จะขอตัวลาทุกคนไป จะขอตัวพี่ๆทุกคนลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วได้ห้องใหม่แล้ว <laughs> ได้ห้องใหม่แล้วนะคะ